สดุดีบทที่106ข้อ30แต่ฟีเนหัสก็กล้าที่จะเข้าแทรกแซงและโรคระบาดก็สงบลงในกันดารวิถีบทที่25หญิงชาวมีเดียนได้ล่อลวงชาวอิสราเอลให้นมัสการรูปเคารพจัดงานรื่นเริงสังสรรค์และทำผิดประเวณีทุกชนิดพระเจ้าทรงพระพิโรธและเป็นเหตุให้เกิดโรคระบาดและชาวอิสราเอลจำนวนหลายพันคนได้ ล้มตายลงมองดูเหมือนว่าภัยพิบัติจะเป็นไปอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งชายคนหนึ่งชื่อฟีเนหัสลุกขึ้นและสังหารคู่ชายชาวอิสราเอลและผู้หญิงชาวมีเดียนที่ฝ่าฝืนคำเตือนของโมเสสอย่างเปิดเผยต่อหน้าธารกำนัลเขาคือคนที่ลุกขึ้นยืนหยัดพูดว่าฉันจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าและจะทำให้ทุกสิ่งที่ถูกต้องแล้วโรคระบาดนั้นก็หยุดลงผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับให้เป็นคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องไม่ประนีประนอมและดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระวจนะและพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายในคริสตจักรและในบ้านของพี่น้องและในสังคมในที่ทำงานของพี่น้องนะครับในกันดารวิถีบทที่25นั้นนะครับการกระทำของฟีเนหัสเป็นสิ่งที่ดีสุดโต่งเลยแต่มันรักษาชีวิตผู้คนจำนวนมากมายให้เรามองดูในแง่สัญลักษณ์ว่าเราสามารถหยุดภัยพิบัติในครอบครัวของเราได้แต่เราจำเป็นจะต้อง สังหารวงจรแห่งแง่ลบต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นความขี้โมโหการไม่ให้อภัยการประนีประนอมหรือการเสพติดตราบใดที่เรายังอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นวนเวียนอยู่ในบ้านของเราในครอบครัวของเรามันจะฆ่าความฝันของเราฆ่าอิสรภาพของเราฆ่าการมีจุดหมายในชีวิตของเราและจะถูกส่งต่อไปถึงลูกหลานของเราผมอยากจะหนุนใจพี่น้องให้ ลุกขึ้นมาด้วยท่าทีในใจของเราว่าเราควรจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องและทำสิ่งที่ถูกต้องต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเราควรจะบอกตรงนี้บอกว่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องนี้มันส่งมาที่ฉันแต่มันจะไม่ผ่านฉันไปถึงที่อื่นฉันจะชนะการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณนี้นี่คือจุดจบของมันมันจะไม่ลงไปอีกข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเรียกให้เราลุกขึ้นและยืนหยัดเพื่อต่อต้านสิ่งต่างๆที่เป็นวงจรแง่ลบที่ระบาดอยู่ในเราและในครอบครัวของเราขอบคุณพระองค์ที่ เราไม่ได้ถูกจำกัดโดยอดีตของเราโดยเราไม่สมบูรณ์ที่จะ ส่งต่อเราจะไม่ส่งต่อไปยันรุ่นต่อไปเราเชื่อว่าพระองค์จะทรงช่วยเหลือเราและนำครอบครัวของเราไปสู่ระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมในนามพระเยซูคริสต์เอเมน